สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาเจอกับครูมิ้งในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับวันนี้เราก็มาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กัน ในหัวข้อมารยาทในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ ตัวชี้วัดที่ระบุมารยาทในการชมการแสดงนั่นเองไปดู นักเรียนปฏิบัติตนอย่างไรบ้างในขณะชมการแสดงลองคิดดูเราต้องปฏิบัติไงการเป็นผู้ชมที่ดีมีอะไรบ้างจะเป็นผู้ชมที่ดีก็ต้องมีไงการศึกษาการแสดงนาฏศิลป์ที่จะไปชมต้องศึกษาก่อนนะว่าไอเรื่องที่เราจะไปดูเนี่ยเขาโครงเรื่องมายังไงอันที่สองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยต้องมีความรู้พื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับนาฏศิลป์สักนิดนึงเพื่อจะไปดูแล้วจะได้มีความเข้าใจในบทละครนั้นนะอันที่สามก็คือมีมารยาทที่ดีในการชมการแสดงเราดูตัวอย่างการชมการแสดงเรื่องกระต่ายกับเต่าเห็นไหมก็นั่งดูกระต่ายกับเต่าชมการแสดงเรื่องกระเซิ้งกระติ๊บก็เราก็ต้องมีความรู้ว่าการเซิ้งกระติ๊บนี่มันก็จะเป็นของภาคอีสานอะไรนะครับดูต่อมารยาทในการชมการแสดงที่ดีควรปฏิบัติดังนี้ 1. ไม่ควรส่งเสียงรบกวนผู้อื่นขณะที่กำลังชมการแสดงเพราะจะทำให้ผู้อื่นเกิดความรำคาญและอาจทำให้ผู้แสดงไม่มีสมาธิในการแสดง 2. แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่ไม่ควรสวมหมวกขณะชมการแสดง 3. ไปถึงสถานที่ก่อนเวลาแสดงเพื่อจะได้ศึกษารายละเอียดของงานก่อนชมการแสดงเช่นการอ่านเอกสารประกอบการแสดงเพื่อให้เข้าใจการแสดงได้ง่ายขึ้น 4. ปฏิบัติตนตามระเบียบของสถานที่เช่นนั่งประจำกองก่อนการแสดงจะเริ่มให้เกียรติผู้แสดงโดยการปรบมือก่อนการแสดงหลังจบการแสดง 5. ให้ความสนใจมีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดงเช่นสนุกสนานหัวเราะปรบมือเพราะจะทำให้ผู้แสดงแสดงได้อย่างเต็มที่และมีกำลังใจในการแสดง 6. ไม่ลุกเดินไปมาบ่อยๆเพราะจะทำให้เกิดความวุ่นวายและเป็นการทำลายสมาธิในการชมการแสดงของผู้อื่นด้วยถ้าผู้ชมมีมารยาทในการชมการแสดงที่ดีก็จะทำให้ผู้แสดงมีสมาธิและแสดงได้เต็มที่รวมถึงผู้ชมการแสดงคนจะได้รับความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการแสดงได้มากขึ้น ประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์ 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์ 2. ได้รับคติสอนใจจาก เนื้อเรื่องที่แสดง เช่น ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความขยันหมั่นเพียร นำคติสอนใจมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันชีวิตของเราได้นะ 4. ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน อ้าว ลืมข้อ 3 3. สามารถ นำเรื่องราวที่ได้ชมไปเล่าให้ผู้อื่นฟังได้ โอเค แล้วก็มาสรุปเลย ผมสรุปการสาระ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ปฏิบัติตน ตามกฎระเบียบสถานที่ มีอารมณ์ร่วมกับผู้แสดง ไม่ลุกเดินไปมาบ่อยๆ ก็วันนี้เราก็เรียนเรื่องมารยาทในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับ ก็ การบ้านยังไม่มี เดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่ 1 เปิดเทอม เดี๋ยวครูจะ ให้ทำแบบฝึกหัดในวิชาที่เราได้เรียนเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ